ทุกคนครับคมRecapวันนี้นะฮะพาไปเกาะติดเรื่องราวทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับของคุณฟร้องและก็คุณเอ้ชุติมาซะหน่อยครับที่บอกเลยว่าในรายการโหนกระแสนั้นดุเดือดอย่างมากเลยครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะติดตามกับคมRecapครับต้องบอกเลยครับว่าอย่างที่หลายคนรู้กันดีนะฮะว่าสำหรับหนุ่มฟร้องศุภกิจนั้นนะครับเป็นอดีตหวานใจของนางงามชื่อดังอย่างคุณเอ้ชุติมาครับซึ่งทั้งคู่นั้นนะฮะได้เลิกรากันประมาณ 9 เดือนแล้วครับผมแต่เรื่องราวก็เกิดขึ้นนะฮะหลังจากที่คุณฟร้องนั้นนะฮะเดินทางไปร้องเพจสายไหมครับซึ่งเขาอ้างว่าโดนคุณเอนั้นรังแกครับจนทำให้หลายคนนั้นโฟกัสกับประเด็นนี้ฮะและสุดท้ายปุ๊บทั้งคู่ก็ไปออกรายการโหนกระแสพร้อมกับทางฝั่งคุณแม่ของคุณฟร้องรวมถึงทนายของทั้งสองฝ่ายด้วยครับและนั่นเองครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของข้อมูลต่างๆรวมถึงดราม่าที่เกิดขึ้นครับที่ชาวเน็ตในโลกออนไลน์นั้นต่างวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเลยทีเดียวในหลากหลายประเด็นครับซึ่งประเด็นหนึ่งนะฮะที่หลายคนนั้นวิจารณ์ก็คือเรื่องของคุณแม่ครับที่มีพฤติกรรมออกมารวมถึงการพูดถึงคุณเอในรายการด้วยทำให้หลายคนนั้นตกใจอย่างมากหลังจากที่เธอพูดคำนี้
ก็รู้
ดังนั้นเอมีหลักฐานการโอนเงิน
เอ๊คุณอย่า มากสิ รถน่ะ คุณยังผ่อนไม่หมดเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย พูดถึงไง
รู้ค่ะว่ายังผ่อนไม่หมด
รุนเลตเนี่ย
โดยคุณแม่บอกว่านะครับสาเหตุที่ลูกชายนั้นเลิกกับคุณเอนั้นเพราะคุณเอนั้นหมดตัวนั่นเองในขณะที่คุณเอก็ตอบกลับครับว่าจะหมดตัวได้อย่างไรเพราะยังมีงานยังมีพรีเซนเตอร์อยู่จากนั้นนะครับคุณเอก็ได้พูดบ้างครับโดยเผยข้อมูลครับว่าทางด้านคุณฟร้องเองนะฮะก็มีการเล่นการพนันด้วยรวมถึงคุณแม่นั้นนะฮะก็เป็นเจ้ามือหวยด้วยครับยังไม่พอครับคุณเอนั้นยังมีการเปิดข้อมูลนะฮะโดยการหยิบภาพนะครับที่คุณฟร้องนั้นไปสมัครเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในบาร์โฮสมาให้เห็นกันด้วยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหนุ่มฟร้องนั้นนะฮะมีประวัติไม่ธรรมดาครับเพราะเขานั้นนะฮะเคยเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 มาด้วยและก็มีดีกรีเป็นถึง Smart Boy 2014 นะครับในรายการไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์นั่นเองฮะซึ่งหากย้อนกลับไปครับทั้งคู่นั้นเจอกันนะครับในขณะที่หนุ่มฟร้องเนี่ยอายุ 18 ปีครับตอนนั้นเนี่ยคุณเอนั้นกำลังทำโมเดลลิ่งพอดีและก็เดินทางเนี่ยไปเจอกับหนุ่มฟร้องก็เห็นว่าน้องคนนี้เนี่ยมีรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาดีเป็นเกาหลีเลยทีเดียวนะฮะก็เลยได้ติดต่อสอบถามว่าเอ๊ะน้องฟร้องเนี่ยตอนนี้อยู่สังกัดไหนสรุปว่าอยู่ในสังกัดของ Smart Boy หลังจากนั้นเนี่ยฮะทั้งคู่นั้นก็ได้พูดคุยกันมาตลอดจนกระทั่งว่าทั้งคู่เปิดตัวคบกันนั่นเองฮะและถ้าเกิดว่าหากย้อนกลับไปนะครับในปีพ.ศ. 2562 นะฮะทั้งคุณฟร้องและก็คุณเอเองนั้นก็เคยมาออกรายการแฉครับซึ่งคุณฟร้องนั้นนะฮะได้ตอบประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของหลายคนมองว่าคุณฟร้องมาเกาะคุณเอซึ่งคุณฟร้องบอกว่าเรื่องนี้นั้นไม่จริงแน่นอนเพราะทางบ้านตนเองนั้นก็มีฐานะพอสมควรเนื่องจากคุณพ่อนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและคุณแม่นั้นก็ทำธุรกิจค้าพลอยในจังหวัดกาญจนบุรีก็รู้จักคุณแม่เป็นอย่างดีและนี่แหละครับก็คือเรื่องราวมหากาพย์นะครับที่หลายคนมองว่าโอ้โหมีคุณแม่ขึ้นมาอีกแล้วอีกหนึ่งคนฮะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ